หันทางไม่ถูกนะ เฮ้ยเหลือสามวิแล้ว
อืม
เอาตรงนี้แล้วกัน นี่
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย คนหลังจริง
แต่ตั้มไม่รอดแล้ว
เป็นคนที่โต
ตั้มครับ
หญิงเทียนค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Blind Shot กัน โอเค ตั้มมาแล้ว
ทำมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมีคน
อุ้ยตกไปแล้ว
ฆ่าไปถึง สามพันหกร้อยสิบสี่ คนเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห เขาฆ่าได้เยอะมากเลยนะน่ะ
โหดจัง
เกมจะเริ่มในอีก สาม วินาที หนึ่ง ไป อุ๊ย อุ๊ย อยู่ตรงไหนดีรอบนี้ ตรงนี้
อืมไว้ก่อน
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
อุ้ย เทียนได้ยิงคนเกือบสุดท้ายเลย
ต้องคนที่ สิบเอ็ด แน่
โอ้ยตั้งอยู่หลังอุ้ย
อุ๊ยตั้มรอด
เทียนไม่น่ารอดแน่เลย
ตั้มรอด เทียนอยู่ไหนเนี่ยอุ๊ย
เทียนคนที่สิบ
เทียนไม่ อ้าว แล้วตั้มตายได้ไงอ่ะ ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเทียนรอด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 เอ้า
ทำไมตั้มตาย ไม่มีอะไรโดนตั้มไม่ใช่หรอ ตั้มตายเฉยเลยอ่ะ ไหนเทียนสู้สู้ เทียนสู้ตาย สงสัยกระสุนปืนโดนตั้มข้างหลัง
อ๋อ
ตั้มไปขวางลูกกระสุนใครหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยอ่าแต่เทียนได้ยิงคนแรกแต่เทียนก็ต้องตายแน่เลย
อุ้ย ไหนดูซิ
โอ้ยคนที่สี่เทียนไปยืนอยู่ปลายกระบอกเลย
อุ้ย เหลืออีกสี่คน
อ๋อ
เราชนะสักเกมไหม
ให้เราได้สักสองเกมเกมชนะสักเกมก็ยังดี
หรอ ชนะสักเกมนี้ทำยังไงอ่ะ
<laughs>
มันซื้ออะไรได้บ้างไหมเนี่ย
ไม่มีตังค์เลย
นี่ไงมีฟรี สามร้อยห้าสิบ ต้องเข้ากลุ่มโอเค
โอ้
เฮ้ย มีห้าร้อย นี่ไง ห้าร้อย ซื้อห้าสิบ Robux ก็น่าสนใจนะ ขอห้าสิบ Robux หน่อยเถอะ
เอาไปเลย
นี่แน่ นี่แน่ รอเลย ตาหน้าเดี๋ยวรอเลย ไหนดูซิ shop ซื้ออะไรได้บ้าง อ๋อ ก็ซื้ออาวุธได้ด้วย อุ้ย
เฮ้ยเกมเริ่มแล้วทำไมมันเล็กจัง
ใช่ ทำไมมันเล็กแค่นี้อะ มีสามคนเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันเล็กแค่นี้ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ อ๋อ
ยืนตรงกลางอีกแล้วเทียนยืนตรงกลางอีกแล้ว
ยืนตรง อุ้ย
กลางอุ้ยเทียนโดนยิงคนที่สองตั้งใหญ่รังแกเทียนแล้วแต่เทียนก็จะคนที่หนึ่งตายก่อนเงี้ยเอ้า
ไม่โดนซะหน่อย เราสองคนนะฮะ <laughs> ไปด้วยกันเลย
อุ้ย
อ๋อ เมื่อกี้ห้องคนไม่เยอะนี่เอง
เหลือคนเหลือน้อยนะ
อุ้ย ตอนนี้เหลือห้าคน มา แปลว่าเรามีโอกาสได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
อุ้ย ห้าคนจริงๆด้วย ซื้อ ตรงนี้ หนึ่งอัน โอ้ยนี่แน่ ฉันจะยิงตรงนี้ นี่แน่ เล็งเลย
อุ้ย
หุย
อุ้ย
หุย <laughs> ต้องซื้อ Force Field แต่ไม่รู้ว่า อุ๊ย อุ๊ย
อ้าวแล้วตั้มไม่โดนเหรอ
ต้อง ต้องซื้อ Force Field ต้องเลยไม่ตายเมื่อกี้
ขี้โกงสิอย่างเงี้ยที่จริงเชียวตั้มตายโดนไปแล้วนะ
เหรอ นี่แน่ นี่แน่ เทียนบอกอยากให้ตั้มชนะหนึ่งตาใช่ไหม นี่นี่นี่ตั้มวางระเบิด
แล้วตัวเองจะโดนไหมตัวเองจะโดนไหม
ไม่เป็นไรต้องซื้อ Force Field แล้ว
อ๋อซื้อสองอย่างได้ด้วยเหรอ
นี่เนี่ยอุ้ย อุ้ย มีระเบิดสองลูกอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ของใครจะระเบิดก่อนกัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยตั้มชนะด้วย
เย้ ต้องชนะ
ชนะเพราะว่าฟลุกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยต้องชนะ
ชนะเพราะว่าฟลุกแน่เลยอย่างเงี้ย โอ้ ฮึบ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ดูสิ มันมีแบบเสียสิบ Robux แล้วก็
ลองดูสิ
สามารถมองเห็นทุกคนได้ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ซื้อ
อุ้ย
อุ้ย
เทียนยิงคนแรก
อุ้ย ไม่โดน อุ้ย เทียนโดนข้างหลังนู่น
ใช่
อุ้ยได้คนหนึ่ง
ยิงคนแรก อุ้ยเขาต้องตายก่อนอุ้ยอุ้ยไม่มีใครรู้ที่เทียนแล้ว
โอ้ย ไม่โดน
เฮ้ย
ถ้าเกิดเลือด ถ้าเกิดยิงใครไม่โดนก็เลือดลดด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ ลดไม่เยอะ แต่ก็ลด ทำได้แล้ว
ลองดูสิ
ไหนเทียนได้ยัง
อุ้ยมีมีตั้งมา
อุ้ย ไม่โดนใครเลย ตั้มเลือดลดฟรีๆอีกแล้ว
รอ ฟิงเกอร์ยิงไม่โดนใครเหมือนกัน
อุ้ย เจ็บเลือดเหลือครึ่งนึงแล้ว
อุ้ย
โอ้ย ไม่มีใครตายเลย ตรงไหนที่มันเล็งยาก นี่เนี่ย
อ่ะตรงนี้แล้วกัน
ตรงนี้ละกันใช่ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเทียน
อุ้ยตั้ม
เทียนอย่า
แต่เทียนจะตายอ๋อเทียนยังคนที่เท่าไหร่ต้องตายแน่นอน
เที ยน เทียนมา
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย อุ้ยอุ้ย
มันเล็กมากเลย
อุ้ย ต้องไม่บอกหรอก ต้องไม่บอกหรอก ต้องเห็นอยู่ แต่ต้องไม่บอกหรอก
อะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
น่ากลัวมากเลยแล้วยืนตรงกลางนี่นะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเป็นคนแรกอ่ะแต่เทียนตายอ่ะ
บายบาย เออ <laughs>
โอ้
อ๋อ เมื่อไหร่เราจะไปได้ไปต่อยกับเขาบ้างนะ ทำได้หนึ่งวินแล้วนะเทียน
เทียนได้ค่ะต้องแล้วนะหนึ่งคิว
<laughs> คุ้มแล้วใช่ไหม
ใช่สะใจสุดๆเลย
อันนี้คือ อันนี้คือคุ้มแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเพิ่งเห็นว่าเวทีมันเล็กลงเรื่อยๆด้วย
ใช่อ๋ออ๋อขณะต่อยใช่ไหม
อืมอืม ใช่ใช่
มันเป็นการบีบมุมก็ดี
เวทีมันเล็กลง อุ้ย โอเค คุณผู้หญิงชนะ
เย้
ยินดีด้วยนะครับ อุ๊ย อุ๊ย ตรงไหนดี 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 ตรง ตรงนี้แหละ ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่อันตรายที่สุด
สรุปคืออันตราย
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าอันตรายจริงหรือเปล่า
ไม่อยากถอยหลังจังเลยทำไม่ได้
นี่เนี่ย โอ้โห
โอ้
อันตรายจริงๆด้วย
จะ จะรอดไหมนะ
<chuckles> <chuckles>
ไม่รอด
ที่จะอันตรายที่สุด
นี
คือที่อันตรายที่สุดจ่ริง ๆ ด้วย เพราะงั้น ทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามนะครับ เพราะที่ที่อันตรายที่สุด ก็คือที่ที่อันตรายที่สุดครับ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ
อุ๊ย โอ๊ย
รอดไหม จะรอดไหม
ไม่น่าจะนะ
จะรอด อับ อุ๊ย
อุ๊ย
โดนตั้งแต่คนแรกเลย ไปขวางกระสุนเขาทำไมเนี่ย
<chuckles>
เราจะไม่ตายคนแรก ไป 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 เรารู้แล้ว ตรงนี้คือจุดยุทธศาสตร์ ต้องตรงนี้แหละ เราจะไม่ตายคนแรกเพราะเราซื้อ Force Field <chuckles> ถ้าไม่ซื้อ Force Field เนี่ยจะตายคนแรกแน่นอน ไหนดูซิ ฮึบ อ่า
อุ๊ย โอ๊ย
ชัดเจ น
แต่เทียนรอดนะ
ชัดเจนเลย โห โอ้โห นี่
อุ๊ย ไม่โดน เฉียดหูเขาคนที่หนึ่ง
อ๋อ โล่ง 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 อ่ะ ซื้อ Force Field อีกทีแล้วกัน ยังอยากเล่นอยู่ เอาตรงนี้แหละ
อุ๊ย
อุ้ย
โอ้โฮ
อุ้ยรอบนี้ต้องไม่โดน
โอ้โฮ เต็ม ๆ เลยนะเนี่ย เทียนน่ะ
ของเทียมมันแค่เฉียวเอ
อา ไม่เฉียวเลย
ง เฉียวเลย ไม่เป็นไรโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ทำอันดับสามใช่ไหม อันดับหนึ่งยิงแล้ว
โอ๊ย
โอ
อุ๊ย
้ย ไม่รอดจนได
ไม่รอดจ้ นได
เมื่อ้กี้ซื้อ Force Field ด้วยนะ แต่ว่าโดนยิงสองครั้งก็เลยไม่รอด
อ๋อ โอ้โฮ
สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี
แสดงว่าเหนียวไม่พอ
<chuckles> เขามีแบบ double triple Force Field อะไรอย่างงี้ไหม
<chuckles>
โอ้โห นี่ขนาด Force Field ขนาดนี้ยังไม่ไหวเลยอ่ะ ไปจะเริ่มเกมแล้ว
ไป อุ๊ย รอบนี้
สนามไม่ใหญ่แฮะ
ใช่แล้ว
มัน moonwalk ยังไงเนี่ย อุ๊ย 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 moonwalk ยังไง
ลองดูซิ
อุ๊ย
เผื่อมีใครอยู่ตรงนี้
นี่แน่
นี่ไง โอ้โฮ เต็ม ๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย ตั้มจัดการให้เทียนหน่อย
เมื่อกี้ ทำอันดับหก
ตั้มจัดการให้เทียนหน่อย
อุ้ย อุ้ย
ตั้มอันดับสี่ เทียนอันดับหกต่างหาก อา ตั้มช่วยเทียนหน่อย เออ
เมื่อกี้บังลูกกระสุนให้เขาทำไมเนี่ย
บังให้เทียนหน่อย
โอ้ ถ้าไม่บอกหรอกว่าทีมกำลังจะเจออะไร เทียนชนะหรือเปล่า
เทียนอยู่ตรงกลางเลย เอาสิ
เอาสิเอาเลย
ต้องมีระเบิดหรือเปล่านะ โอ้โฮ เรียบร้
เทียนจะโดนใครจัดการดี
อย
คนที่หนึ่งหรือคนที่สองดี <chuckles> โอ้โห ตายตั้งแต่คนแรก <chuckles> เกมจะเริ่มแล้ว
<laughs>
มาเร็ว เวทีไม่ใหญ่ครับ
ไหน
ต้องทำยังไงนะ
ไหน
มันถึงจะแบบไม่โดนลูกกระสุนเนี่ย อ่ะ ตรงนี้ ยิงมั่วละ ดูซิคนอื่นเขายังไง นี่แน่
อุ๊ย โอ้โฮเทียนคนแรกนะ
โอ้โห
แต่เทียนเล็งใครไม่โดนเลย
แต่เทียนโดนเล็งอยู่นะ
ไม่มีใครยิงให้เทียนด้วยอะ
นี่แน่
เอ้า
อ้าว เราต้อง ต้องสู้กับใครอ่ะ
นี่ไงนี่ไงตั้มติดหนึ่งในสาม
อ๋อ โอเค ระวังระเบิดแล้ว
กันเลย เอาเลย
นี่ไง นี่ไง
เอาเลย
อืม เราหันหลังยิงกันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อุ๊ย เหมือนตั้มไม่โดนใครแฮะ แล้วตั้มยิงใครเนี่ย
เอ้ ตั้มจะลองอู้
นี่ เย้
ระเบิดจริง
ต้องปอดฟิวด้วย เย้ ตั้มชนะอีกแล้ว ตั้มชนะอีกแล้ว ชนะแบบมุกเดิมๆเลย <laughs> ฮึบโอ้โห
เฮ้ยแน่นอนเต็มเต็ม
โอ้โห
ใครเบอร์หกนะ
เทียนไม่
นี่
<laughs> เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็ดีใจใช่ไหม
ใช่แล้วเอ้าเพราะเทียนอ๋อเทียนคนโดนเบอร์หกจัดการ
มา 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 เริ่มแล้ว โอ้โห มีไม่กี่คนด้วยนะ
แล้ว
อุ้ย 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 มีไม่กี่คนด้วย
ลองดูสิ
ทุกคนที่เห็นคลิปนี้อยู่อย่าไปบอกใครนะ
โอ้ย ต้องแค้นหรอ
ตั้มไม่ได้แก้แค้นนะ
ไม่ได้แก้แค้นที่
เดี๋ยวค่อยไปรอดูในวิดีโอนะ
ใจเรา
อุ้ย นี่ไงตั้มได้สู้แล้ว
นี่ไง ตั้มไม่สู้แล้ว
มา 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 มา
ตั้มสู้สู้
มา มามา นี่ไง นี่ไง แล้ว โอ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ไง นี่ไง
ตั้มจัดการ
นี่ไง นี่ไง
นี่จัดการเมื่อกี้นี่
นี่ไง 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 โอ้โห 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 นี่ไง
ตั้มนี่
นี่ไง โอ้แพ้จนได้
โอ้
ใครที่เห็นก็อย่าไปบอกพี่เทียนนะครับ
ที่โดนคนอื่นจัดการก่อน
อุ๊ย ไม่เป็นไร เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนตั้มยิงนะ
เอาเอาเหรอตั้งคนแรกเหรอ
ใช่ ใช่นี่ไง
เอาอีกแล้วนะ
นี่ไง นี่ไง อุ๊ย
เชียร์ตั้มวันนี้นะเป็นกำลังใจ
นี่ไง นี่ไง
อีกก็ต้องชนะเย
โอ้ยเย้ รอบนี้ตั้มช้นะแล้วเย้
เย้
ถ้าใครชอบเกมแนวนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
พวกเราขอไปเอาชีวิตรอดกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย